เคี้ยว เคี้ยว เคี้ยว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 โอ้ย อร่อยอะ เคี้ยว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  เคี้ยวกลืนกลืนกลืน กลืนตาตานี่นี่ตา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  เป็นไง หอมไหม ครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกเหมือนกัน มันเป็นไงรส
ผมอยากบ้วนน้ำลายทิ้งเลยเหรอเนี่ย
ไม่แต่บางคนชอบคือชอบเลยนะเว้ย
หรอ
ใช่
ใครชอบ
นี่แต่พี่ไม่แล้วเนี่ย
อ่ะพี่ลอง
ไม่
แหม
น้ำมีน้ำอยู่ในนี้มีชาเขียวอยู่ มีซื้อมาเผื่อไว้
โอ้ขอบคุณนะพี่
เอาขนมกิน
ซื้ออะไรที่มันพอกินได้มาให้ผมด้วย
Hello Santy
โอ้โห
คนดู18,000
มันเกินคำบรรยายอ่ะพี่เมื่อกี้
ดู เพิร์ต้ากินถั่วเน่ากันตอนนี้
พี่มันเกินคำบรรยาย
เหรอมันหนักเลย
มันหนักเลยพี่อ่ะพี่มา ผมว่าแค่อธิบายอย่างเดียวอ่ะ
โอ้โหได้
คือพี่อ่ะไม่เข้าใจหรอก
อะไรนะ แล้วเองบ้วนลงไปในนั้น แล้ว เองจะตักขึ้นมาให้พี่กินต่อไอ้เชี่ยนะโอ้โทษครับ
ไหน ไอ้ อุ้ย
นาโตะแม่
เปื้อนเหรอ
งเต็มกางเกง
อุ้ยเย่ เย่ อ่ะพี่ผม
เหม็นจริงตาเหม็นเสื้อมีจำกัดด้วยเอามาน้อยมาก
เย่ ต้องใส่อีกปะเนี่ย
ไม่ได้โทรศัพท์ใครเนี่ยโทรศัพท์ตาเลยถือไป
โอ้โห เดี๋ยวไม่เราเสื้อนี้ต้องใส่ต่อไหม
เอามา อะไรนะต้องใส่ต่อเพราะมีจำกัด
ผม
อันนี้คำนี้เพื่อนน้องชายผม
เอามุมที่ไม่โดนเลยพี่ไม่โดนที่ผมบ้วนลงไป
เอาเล็กๆเลยสักคำ
เฮ้ยเขียวอ่ะเขียว เฮ้ย เฮ้ย กลืนเหรอ
คืน
เฮ้ย
วันนี้
what
ดี
เฮ้ย คนจริง ทำไม่ได้วะ
โดนบ่อย โดนบ่อยตั้งแต่เด็ก
ใช่เหรอเดี๋ยวผมลองอีกคำหนึ่งดิ
มันไม่แย่ถ้ามันกินข้าวกับไข่ที่เรากินกันตอนเย็นอ่ะ
เหรอ
มันไม่แย่
ผมลองเคี้ยวด้วย
ลองเคี้ยว เยอะๆเยอะๆต้าเยอะๆ อีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอ้ยทุกคนไม่ไหวพี่
สงสารน้อง แล้วดูชุดแก พร้อมนอนอ่ะกางเกงช้างกางเกงช้าง
เฮ้ยแล้วหยุดซูมดิ โอ้โห นี่ก็แผนกล้องมาจังเลย
เอามุมนี้ต้าชอบมุมวัยรุ่น
โอ้โหมุมวัยรุ่นเลยไป 2K เลยเนี่ยนี่ เอ้ยพอแล้ว
เฮ้ยแปลว่าคนไม่เห็นตอนเองนั่งอยู่ในลิฟต์แน่เลย
ไม่น่าพี่
แล้วแบบโอ้โหเซ็งเลย เธอพลาดช็อตเด็ดมากๆทุกคน เปิดแฟลชก่อนอย่าเพิ่งถ่ายรูปเก็บอุ้ยมันเหนียวมือมากเลยมันเหม็นสุดๆเลยอย่าไปจับเลยนะ
อย่าพึ่งดีกว่าแหมแต่จับโทรศัพท์ผมสั่นเลย
ฝั่งนั้นคนเยอะมาก
ฝั่งนี้กัน ไปพี่
กลับมาเถอะ
ไปกลับกันเถอะ ถึงเวลาละ พอแล้วเลิกจับแล้วนะ โทรศัพท์ผมอะ
นิ้วบนนี่มี3 นิ้ว
เลิก เอา
ได้อยู่ไอ้นี่ตาชอบ
ขอบคุณนะครับแต่ว่า
โคตรชิว
เฮ้ยพี่มันข้ามไม่ได้ตรงนี้
อะไรนะ
พี่ข้ามตรงนี้ทำอะไร พี่เอาไป
ค่อยๆดูแล้วอ่ะไม่เป็นไรจ้ะเอาน้ำมาน้ำเอาแต่นาโตะไม่เอาเลย
เออ นาโตะอยู่
นาโตะเอาไปเก็บ
อ๋อไม่เอานะ
นาโตะเดี๋ยวให้พี่ฟอสกับพี่จูไง
เออเดี๋ยวรอดูคลิปนะทุกคน เดี๋ยวเราจะโทรถ่ายกัน
ไม่ลังเกงพี่โคตรเหม็นเลยนะ
จริงเหรอ
แม่งนาโตะแม่งหยดเป็นก้อนเลย ก็ชุดเราชุดมีจำกัดอีก
เพิร์โต
ตาโตะ
เพิร์โต
ทุกคนพวกเรามีแฟนคอนด้วยนะ
ใช่ครับ
ได้ให้เราไปโชว์กินนาโตะบนเวที
<laughs> อย่าเลยเดี๋ยวจะมีคนอ้วกกลางเวทีตรงรถ นี่ไง
นี่ฝั่งนี้
มันเข้าทางข้างหลังนี้ได้นะพี่ ไม่ได้ละปิดละ
ไปนี่เลย เหลือฮะ ไอเนี่ยราเมงเจ้าเนี้ยแปลว่าแม่งดังจริง
ผมเคยกินแล้วพี่ร้านเนี้ย
ดีนะ
ดี
คืออยากกินราเมงมากผมแล้วคือตอนเย็นไปกินชาบูแล้วมันอิ่มง่าย แบบไม่ได้จอยกับชาบูมากแต่ราเมงนี่คือที่สุด
เราลงเครื่องมาก็พูดเลยอยากกินราเมง
ไอ้โป๊เองก็ชอบนะ
ชอบพี่
ใช่ไหม
ที่สุดแล้ว แต่ร้านเนี้ยอร่อย ไปกิน
แต่คนต่อตั้งแต่เย็นยันตอนนี้ยังแน่นเลย
ใช่
เนี่ย
ร้านนี้ทุกคน แนะนำใครมานะฮะ
แต่นาโตะนี่ <laughs> แนะนำไหม
นะก็แนะนำนะ อาจจะมีบางคนชอบบางคนไม่ชอบแล้วแต่คนไป
เท่าไหร่วะ 1,200 เยนเฮ้ยได้อยู่นะเนี่ย
ได้ อร่อยให้เยอะด้วยพี่ ชิวๆครับ feel like home
<laughs> รองเท้า slipper
ชิวๆ feel like home
slipper กลางโตเกียว
โอ้โหจะบ้า แล้วใครบอกมาไลฟ์เฉยๆล่ะ
สวัสดีจากโคลัมเบียสวัสดีฮะ
ดีฮะ เอาจริงๆ fan con เราถ้าอยากให้เราสองคนทำอะไรก็
จริง เดี๋ยวนั่งปิดตรงนี้
พิมพ์มาได้นะฮะโอเค นั่งปิดแล้วกินนัตโตะปิดไปพี่
กินไม่กินละ
เอาไม่เอาแล้ว
ตัวเองติดใจ
โอ้ย เหม็นนัตโตะ
เหม็นจริงไม่กล้าจับเสื้ออะไรเลยตอนนี้
โอ้โห โอ้โห อย่างนี้ก็ปลอมตัวกับเลย โอ้ป้ายกางเกงผมเอ้ยโอ้โห
มันไม่เลอะแล้วมันโดนมัน
เล่นสกปรก เล่นน้ำลาย
เอาเหรอ
ครับผมก็ ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวจะไปแล้วแฟนคอนของพวกเรานะครับก็
ครับ
ใกล้แล้วอีก2 เดือนข้างหน้า
ใช่แล้ว ครับ
กดบัตรก็เร็วๆนี้แล้วเนาะ
เร็วๆนี้ก็กำลังคิดโชว์อยู่อย่างที่บอกไปนะว่าแบบใครอยากให้พวกผม PERTH SANTA ทำอะไรบอกได้เลยนะคือแบบก็
ใช่ครับ
กำลังวางแผนเหม็นมาก
แล้วก็แขะทางนี้
อยากเอาล้างมือสุดๆ ก็สามารถบอกได้นะว่าแบบอยากให้พวกเราทำอะไรกัน
ใช่ ครับผม
นะจ๊ะ ก็ดีใจมากๆที่แบบทุกคนแบบรักเราแล้วก็ชอบเราขนาดนี้แล้วตะเกียก็เห็นมีคนแบบแท็กเราเข้ามาว่าแบบเฮ้ยมาให้มันไหลอโบออกไปให้ตาตานี่
จริง จะอันนี้ อ่ะ
<laughs> นี่
นี่ อยู่บนหัวเยอะ ครับยังไงนะมี
ก็แบบอยาก แบบขอบคุณทุกคนที่รักเรามาเสมอเลยจริงๆ
ใช่ครับผม
support เราจนเรา แบบขนาดนี้ก็แบบดีใจมากๆใช่
จนเรามีทุกวันนี้ได้ ก็ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวพวกเราก็จะหาอะไรมาเล่นให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับผม
ครับ นี่หมามันเตะปากพี่เบี้ยวเลย
ไม่หายไปแน่นอน นี่ เดี๋ยวผมต่อไปจะเป็นผมนี่แหละเตะปากนี่
ไปเลยไป
อยากเล่นนะ ครับยังไงก็ฝากด้วยฮะเดี๋ยววันนี้ไปพักผ่อนแล้ว
นี่ รักนะจ๊ะเพิ่งเซ็นกันเสร็จเนี่ย
รักเหมือนกันนะครับใช่ก็เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะ
ขอบคุณมากครับให้หายคิดถึงั
ขอบคุณนะคร บ ให้หัวใจนี่บ๊ายบาย
ใน คิมิโนโตะบ๊ายบาย
ไป
บาต้ากอดพี่หนึ่งทีมา
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อะไร
กดเนี่ย
กดปิดนั่นแหละ เดี๋ยวก็จบตอนนี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ